สวัสดีค่ะ แม่น้องชมพู่ เจ็บในทรวงประกาศแยกทางสามี แฉมีชู้กกอกสะเทือน แม่น้องชมพู่ไม่ทนเจ็บในทรวงประกาศแยกทางสามี หลังจับได้โดนนอกใจพร้อมแฉกกอกสะเทือน ใครทิ้งใครก่อนพูดออกมา กลายเป็นข่าวชวนตกใจเมื่อสาวิตรีวงศ์ศรีชา แม่น้องชมพู่ได้ออกมาประกาศแยกทางกับสามี พร้อมระบุคนที่ไว้ใจทำให้เราเจ็บสุด ด้านพ่อน้องชมพู่ยอมรับผิดนอกใจขอโอกาสแก้ตัว หลังมีคอมเมนต์เข้ามาต่อว่าแม่มากมายกล่าวหาว่าแม่นอกใจ หรือทำให้ครอบครัวพัง ทั้งที่เรื่องจริง คือพ่อของน้องชมพู่เองที่นอกใจจนทำให้ครอบครัวมีปัญหา ที่ต้องออกมาพูดในวันนี้ เพราะต้องปกป้องตัวเองและลูกสาวก็คือน้องสดิ้งที่ตอนนี้แม่ให้สดิ้งมานอนกับแม่ที่บ้าน ทำห้องนอนให้เพราะอยู่ด้วยกันกับพ่อไม่ได้แล้ว แม่น้องชมพู่หลั่งน้ำตาบอกว่าอนามัยเขารู้ดีว่าทำอะไร เขาไม่ได้ต้องการคนรักหรือคู่ชีวิตเขาแค่ต้องการผู้หญิงเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลที่เคยแยกทางกันมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ก็ ให้โอกาสแต่มาครั้งนี้ถือว่าตัดสินใจแยกทางแล้ว ขณะที่นายอนามัยวงศ์ศรีชาพ่อน้องชมพู่ก็ได้มาไลฟ์ของช่องตัวเองยอมรับผิดทุกอย่างยอมรับนอกใจจริง แต่ก่อนหน้าที่เคยทะเลาะกันบ่อยๆ ไม่เคยมีเรื่องมือที่สามหรือนอกใจเลย แค่ขับรถออกไปดื่มแอลกอฮอล์เมาก็จอดนอน เพิ่งจะมานอกใจครั้งล่าสุดนี้เอง แต่ก็อยากจะขอโอกาสแก้ไขปรับปรุงตัว ให้กลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมสัญญาว่าจะเลิกทำไม่ดีทุกอย่าง และขอยอมรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว เป็นกำลังใจให้นะคะ